สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับครับครับสวัสดีครับผม
โอ้มื้อนี้โชคดีได้นี่เจได้มาพ้ออาจารย์แต่เช้าเลยนี่
เจ้ช่องไหนน้อยเนาะ
เจ๊สรพารวยค่ะ
โอ้ย
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะช่องเจ๊สรพารวย
งวดก้อน แม่นเจ้ว่างวดก้อนที่มาจับลูกบอลกัน
จ้าไปจับปิงปองน่ะล่ะ
เฮ้ยทำไมมันสวยกว่าเก่าแต่วันนี้
คนสวยเนาะ 3 โมงแล้วค่ะอาจารย์ 3 โมงแล้วสวยแล้วค่ะ
โอ้ย สายแล้วสายแล้ว
สายใกล้สายแล้วสวย
ครับครับครับ
สวยเนาะสวยอีหลี
สวยสวยเลยผมจำว่าได้เลยเพราะว่าแต่คนบ่ได้น้อยดอกผมว่าเนี่ยโสดบ่นั่น
โอ้ขอบคุณค่ะโสดบ่ถามดิ
โสดครับโสดครับโสด
อาจารย์กับโสด
เออจังโสด
แอดมินกับสิอยากแอดมินโสดร่วมงานนี่เธอ
โสดวะโสดวะ
แอดมินกับสิโสดคือกันน่ะเนาะ
โสดวะบ่มีแฟนมานำน้องเนาะ
จ้าจ้าวันนี้โสดค่ะ
โสดมื้อนี้โสดบ่มีแฟน
โสดจาก
เออ
มานำ
เฉพาะตอนสายๆนี่เนาะ
เรื่องสาย
ค่ะ
ครับ
วันนี้ว่าสิมาขอโชคจากอาจารย์ขอแนวทางจากอาจารย์เนาะค่ะได้ยังค่ะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับผม
ค่ะ ได้แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยว อาจารย์ได้มาพร้อมบ่ค่ะนี่มาเจอกันอยู่เครื่องทางนี่สบาเป็นดวงเป็นโชคของเฮาดีเนาะ
ครับครับมาอยู่ครับ ได้มาอยู่ครับเอามาผมติดตัวตลอดเลยครับผม
อ๋อขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะขอโชว์เลยเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับครับเป็นสูตรพี่สาวเด้อ
ค่ะ
พี่สาวสุดที่รักของผมนี่แหละเพิ่นนับถือกันเป็นน้องเป็นหนุ่มนะครับ
อ๋อค่ะ จ้า
นี่ครับผมจัดเลยครับ1,000,000%ครับ
อาจารย์ยางมาไกลๆหน่อยค่ะ
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
อย่าสยานอย่ายานแอดมินเถอะ
เป็นสวยก็ขยันได้นะผมอยากคนสวยเนาะ
ค่ะ โอเคสูตรสามตัวบนสามตัวบนเนาะนี่ค่ะเด่นตัวในวงกลมนี่เป็นตัวเด่นบ่ค่ะ
ครับผม ครับ
ตัวเด่น
ไอ้ตัวขีดไตกับตัวร่อง
ตัวขีดเส้นใต้นี่ตัวรองเนาะค่ะ
ครับ
สามตัวบนโอ้เพิ่น งวดนี้เพิ่นให้เพิ่นเด่นมีแต่สามตัวเลยตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
ชุดสามตัวได้ตรงครับ
ชุดสามตัวชุดปลดหนี้เลยตัวนี้แหม
นี่แหละปลดนี่ครับผม
ชุดปลดหนี้ชุดผู้ใดอยากได้อันใดก็ซื้อเอาเด้องวดนี้อยากอธิษฐานเอาเนาะอยากแล้วนี้
ครับครับเออ
อยากมีเงินมีทองคือชุดนี้แม่นบ่
ครับผมถูกต้องครับผม
<laughs> จ้ะ เลขสามตัวก็มี097 087 027นี่คือตัวเด่นแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็อันนี้มีตัวรองก็697 687 627เนาะค่ะนี่คือตัวรองขีดเส้นใต้แม่นบ่ค่ะ
ครับครับ
แล้วก็6อันนี้นี่ค่ะ690ก็680แม่นบ่จ้ะ
ครับผมถูกต้องครับ
อันนี้ก็ตัวกันอีกเนาะค่ะ
ตัวกันแต่ว่าซื้อให้หมดครับ
ค่ะซื้อให้หมด
ชัวร์ชัวร์1,000,000%
ค่ะ แต่ก็บ่หลายตัวเนาะค่ะมีหนึ่งสองสาม
บ่หลายบ่หลายขอให้มันมาเถอะขอให้มาเถอะนะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดชุดเนาะค่ะแปดหางค่ะ
อีกสองมือหลังจากก้อนเหล็กออกนี่ จะจัดให้เด็ดๆให้เหลือน้อยๆ
สิจัดให้เด็ดๆเลยเป็นบ่ค่ะค่ะ
ครับรุ่นปลดหนี้ครับผม
สองตัวล่าง สองตัวล่างก็มี56
ฝากน้ำฝากน้ำ116น้ำ
56 57เด่น6กับ0เนาะค่ะ
ครับฝากคุณแน่ไอ้ 16บ่ได้เขียน
อ๋อฝากแถมมาอีกเป็น16เป็นบ่ค่ะ16 นี่เป็นเลขล่างหรือเลขบนค่ะ
ครับผม เลขล่างเลขล่าง
เลขล่าง16 แต่กับคูณบนคือคูณบนล่างไว้นำเนาะค่ะกันบ่
ครับล่างคือล่างบนคือบน บ่ต้องบ่ต้อง
โอ้บ่ต้องเสียเงินเปล่าหนึ่ง
ครับพี่สาวผมบอกว่าล่างคือล่างบนคือบน
อ๋อ
ชั่วเลยครับ
ค่ะค่ะ
สูตรจะแตกก็เมื่องวดนี้ละ
โอ้สุดยอดค่ะ ค่ะ
เออ
อาจารย์มั่นใจเลยแม่นบ่งวดนี้
มั่นใจครับผม
เอาให้แล้วนี่เฮาเลยแม่นบ่
ซื้อหลายได้หลายซื้อน้อยน้อยเด้อดวงไว้ดวงมันเนาะคือว่าเนาะ
ค่ะ โอ้แม่นเนาะ
ครับ
ค่ะห่วยแอดก็อยาก บ้าได้สิขี่รถฟอร์จูเนอร์คันใหม่ละเฮาบ่ได้เดินสาย
ลองดูครับ ความได้หลายกว่ากันนี่คือว่า
เออ
เฮาใจถึง
ค่ะ
มันก็ได้หลายใจน้อยก็ได้น้อยนี่บอกง่ายๆ
ใช่ขึ้นอยู่กับดวงเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อีก2 มื้อหลังจากเลขออกอ่ะก้อนเลขออกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอกันจะสรุปให้
สรุปให้อาจารย์นี่สิสรุปอีกงวดหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
โค้งสุดท้ายเว้าง่ายไป
ค่ะ
ก่อนหวยออก2 วัน
ก่อนหวยออก2 วันอาจารย์สิสรุปโค้งสุดท้ายให้แบบเด็ดเด็ดเน้นๆเลย
ครับ เด็ดเด็ดเน้นๆ
เอาแบบ
ปลดนี้ปลดนี้
ปลดหนี้เลย
เข้าใจเด้อ
ชุดเดียวหางเดียวเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
โอ้มื้อนี้มีโชคแล้วค่ะ
โชคแล้ว
มีโชคแล้วมาเจออาจารย์ขี่รถมาเจอกันอยู่ข้างอยู่
จะได้ บ่ได้ว่าพาผมมานี่ผมมาพ่อช่อง เก้เพิ่นพารวยนี่จะสอนดิมันว่า
ค่ะ ฝาก ค่ะเจ๊สอนพารวยค่ะเจ๊สอนพารวยค่ะอาจารย์หม่อมกดไลค์กด
จำบ่ได้เลยจำบ่ได้ก่อนมาสวยๆมามือนี้เอ้า
โอ้ มาจับปิงปองให้น้องไงน้องแป้งอยู่เนาะ
ผมจำบ่ได้ดีเลยพี่
เว้าไป
เอาอีหลี แต่ถ้า
สายลมบ่อยากสิเสีย
ผมทักทายแล้ว
นึกว่าเว้าเล่นได้นี่
ทักทายแล้วแต่ที่ว่าเจ้าวันนี้ข่อยกับวันนี้เจ้าไปซื้อได้เลย
เอา
จำบ่ได้ดีนี่คันว่าบอกก็เลยจำบ่ได้ เอาอีหลี
ไปจับปิงปองน้ำกันเล่นขี้ตมน้ำกันจนว่ายังบ่จำบ่ได้โอ้แสดงว่ามื้อนี้โชคมาแล้วโชคมาแล้ว
จำบ่ได้จำบ่ได้ มาสวย สวยเลยกันสวยเข้ากันเลย
สวยค่ะขอบคุณมากๆสวยจริงๆเกือบ 3 โมงแล้วค่ะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ม่วนขอขอบคุณอาจารย์ด้วย
ครับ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  ครับผมด้วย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 ครับครับ
ฝาก FC เนี่ยค่ะ
เต็มที่เลยครับผม
ค่ะอาจารย์ให้เต็มที่เลยเด้อค่ะ
ครับผม
ฝาก FC เต็มที่ค่ะเป็นแนวทางให้เนาะค่ะแต่แนวทางนี่แนวทางแบบมั่นใจเลยบ่ค่ะ
ปังปังปังอยู่แล้วแน่ใจครับมั่นใจเลยเนี่ยเป็นแนวทางให้เด้อ แนวทาง ครับ
มั่นใจเต็มร้อยเกินร้อย
เกินร้อยครับช่วยต่างหาก
มีเท่าใด
ก็จะว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้บ่แม่นร้อยได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยบัดนี้ค่ะพี่น้อง
ล้านเปอร์เซ็นต์ เบิ่งเอาคิดเอากับมั่นใจในสูตรพี่ของพี่สาวผมนะครับ
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวโค้งสุดท้าย
พี่สาวผมก็สวยคล้ายๆกับเจ๊คือกันสวยอย่างเงี้ยแหละ
เบอร์คนสวยเจ้า
นิสัยใจดีนะใจดี
โอ้ยอย่าเว้าหลายถอยแอดมินสิร้อย
บอกถึงว่าพี่สาวที่ส่ง สูตรมาให้แนวทางมาให้นะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะโค้งสุดท้ายกับสิมาอีก
ได้เลยครับ
ก่อนหวยออก2 วัน
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเฮาถ้าเอาโค้งสุดท้ายอีกเด็ดๆตอนนี้ก็
เด็ดเด็ดเด็ด
แต่ที่ให้มาเนี่ยให้ซื้อหมดสุดตัวเลยแม่นบ่ค่ะ
ให้ซื้อมัสโตครับ
ค่ะให้ซื้อหมดสุดตัวทั้งตัวสองตัวแล้วก็สามตัวให้ซื้อหมดก็บ่หลายเนาะค่ะ
บ่หลายบ่หลายแต่ว่าขอให้มันมาแบบชั่วๆไม่มีปัญหาดอก
แม่นเนาะขอให้เข้าเถอะเนาะสามตัวนี่แล้วก็ถ้ามาเอาอีก2
เข้า ครับ
มื้อโค้งสุดท้ายอีกใส่ตุ่มไปอีกโอ้ย
ได้แล้วค่อยตุ้มเลยครับ นี่
ค่ะอีหลีค่ะ
มันต้องอย่างสี่ไหมเป็นว่า
มันต้องยังสี่เนาะแม่นว่าโอ้ขอบคุณอาจารย์หมวนหลายๆเนาะมา
มันจังผ้าพ่อถอนเนี่ยเนาะ
จ้ามาซอย
งักวะ
พี่น้องช่วงโควิดเนาะค่ะ
ครับ ซอยกันครับผม
ค่ะ
ครับ
ดวงดีดวงดีหลายเติบดวงดีอีหลีค่ะมื้อนี้มาเจออาจารย์ ค่ะจังใดกับโค้งสุดท้ายเดี๋ยวให้ค่อยเจอกันอีก2 วันเนาะค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะจังใดก็ขอขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับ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 ด้วยครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับ
ตัวเด่น
ไอ้ตัวขีดไตกับตัวร่อง
ตัวขีดเส้นใต้นี่ตัวรองเนาะค่ะ
ครับ
สามตัวบนโอ้เพิ่น งวดนี้เพิ่นให้เพิ่นเด่นมีแต่สามตัวเลยตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
ชุดสามตัวได้ตรงครับ
ชุดสามตัวชุดปลดหนี้เลยตัวนี้แหม
นี่นะพุทธนี่ครับผม
ชุดปลดหนี้ชุดผู้ใดอยากได้อันใดก็ซื้อเอาเด้องวดนี้อยากอธิษฐานเอาเนาะอยากแล้วนี้
ครับครับเออ
อยากมีเงินมีทองคือชุดนี้แม่นบ่
ครับผมถูกต้องครับผม
<laughs> จ้ะ เลขสามตัวก็มี097 087 027นี่คือตัวเด่นแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็อันนี้มีตัวรองก็697 687 627เนาะค่ะนี่คือตัวรองขีดเส้นใต้แม่นบ่ค่ะ
ครับครับ
แล้วก็6อันไหนนี่ค่ะ690ก็680แม่นบ่จ้ะ
ครับผมถูกต้องครับ
อันนี้ก็ตกกันอีกเนาะค่ะ
ตัวกันแต่ว่าซื้อให้หมดครับ
ค่ะซื้อให้หมด
ชัวร์ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะแต่ก็บ่หลายตัวเนาะค่ะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 8ชุดเนาะค่ะ8หางค่ะ
บ่หลายบ่หลายขอให้มันมาเถอะขอให้มาเถอะนะ อีกสองมือหลังจากก้อนเหล็กออกนี่ จะจัดให้เด็ดเด็ดเห็นเลือดน้อยๆ
สิจัดให้เด็ดๆเลยเป็นบ่ค่ะค่ะ
ครับรุ่นปลดหนี้ครับผม
สองตัวล่าง สองตัวล่างก็มี56
ฝากน้ำ116น้ำ
56 57เด่น6กับ0เนาะค่ะ
ครับฝากคุณแน่ไอ้ 16บ่ได้เขียน
อ๋อฝากแถมมาอีกเป็น16เป็นบ่ค่ะ16 นี่เป็นเลขล่างหรือเลขบนค่ะ
ครับผม เลขล่างเลขล่าง
เลขล่าง16 แต่กับคูณบนคือคูณบนล่างไว้นำเนาะค่ะกันบ่
ครับล่างคือล่างบนคือบน บ่ต้อง
โอ้บ่ต้องเสียเงินเปล่าหนึ่ง
ครับพี่สาวผมบอกว่าล่างคือล่างบนคือบน
อ๋อ
ชั่วเลยครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
สูตรจะแตกก็เมื่องวดดีละ
โอ้สุดยอดค่ะ ค่ะ
เออ
อาจารย์มั่นใจเลยแม่นบ่งวดนี้
มั่นใจครับผม
เอาให้แล้วนี่เฮาเลยแม่นบ่
ซื้อหลายได้หลายซื้อน้อยน้อยเด้อดวงไหวดวงมันเนาะคือว่าเนาะ
ค่ะ อ๋อแม่นเนาะ
ครับ
ค่ะห่วยแอดก็อยาก บ้าได้สิขี่รถฟอร์จูเนอร์คันใหม่ละเฮาบ่ได้เดินสาย
ลองดูครับ ก้มได้หลายกว่ากันนี่คือว่า
เออ
เฮาใจถึง
ค่ะ
มันก็ได้หลายใจน้อยก็ได้น้อยนี่บอกง่ายๆ
ใช่ขึ้นอยู่กับดวงเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อีกสองมือหลังจากเหล็กออกอ่ะก้อนเหล็กออกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอกันจะสรุปให้
สรุปให้อาจารย์นี่สิสรุปอีกงวดหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
โค้งสุดท้ายเบาง่ายไป
ค่ะ
ก่อนหวยออก2 วัน
ก่อนหวยออก2 วันอาจารย์สิสรุปโค้งสุดท้ายให้แบบเด็ดเด็ดเน้นๆเลย
ครับ เด็ดเด็ดเน้นๆ
เอาแบบ
ปลดหนี้ปลดหนี้
ปลดหนี้เลย
เข้าใจเด้อ
ชุดเดียวหางเดียวเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
โอ้มื้อนี้มีโชคแล้วค่ะ
โชคแล้ว
มีโชคแล้วมาเจออาจารย์ขี่รถมาเจอกันอยู่ข้างอยู่
จะได้บ่ได้ว่าพาผมมานี่ผมมาพ่อช่อง เก้เพิ่นพารวยนี่จะสอนดิมันว่า
ค่ะ ฝาก ค่ะเจ๊สรพารวยค่ะเจ๊สรพารวยค่ะอาจารย์หม่อมกดไลค์กด
จำบ่ได้เลยจำบ่ได้ก่อนมาสวยๆมามือนี้เอ้า
โอ้ย มาจับปิงปองให้น้องไงน้องแป้งอยู่เนาะ
ผมจำบ่ได้ดีเลยพี่
เว้าไป
เอาอีหลี แต่ผม
สายลมบ่อยากสิเสียนึกว่าเว้าเล่นได้นี่
ทักทายแล้ว ทักทายแล้วแต่ที่ว่าเจ้าวันนี้ข่อยกับวันนี้เจ้าไปซื้อได้
เอา
จำบ่ได้ดีนี่กันมาบอกเรื่องก็เลยจำบ่ได้ เอาอีหลี
ไปจับปิงปองน้ำกันเล่นขี้ตมน้ำกันจนว่ายังบ่จำบ่ได้
จำบ่ได้จำบ่ได้
โอ้แสดงว่ามื้อนี้โชคมาแล้วโชคมาแล้ว
มาสวย สวยเลยกันสวยเข้ากันเลย
สวยค่ะขอบคุณมากๆสวยจริงๆเกือบ 3 โมงแล้วค่ะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ม่วนขอขอบคุณอาจารย์ด้วย
ครับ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  ครับผมด้วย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 ครับ
ฝาก FC เนี่ยค่ะ
เต็มที่เลยครับผม
ค่ะ อาจารย์ให้เต็มที่เลยเด้อค่ะ
ครับผม
ฝาก FC เต็มที่ค่ะเป็นแนวทางให้เนาะค่ะแต่แนวทางนี่แนวทางแบบมั่นใจเลยแม่นบ่ค่ะ
ปังปังปังอยู่แล้วแน่ใจครับมั่นใจเลยเนี่ยเป็นแนวทางให้เด้อ แนวทางแนวทาง ครับ
มั่นใจเต็มร้อยเกินร้อย
เกินร้อยครับช่วยอีกต่างหาก
มีเท่าใด
ก็จะว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้บ่แม่นร้อยได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยบัดนี้ค่ะ
เออล้านเปอร์เซ็นต์ เออเบิ่งเอาคิดเอากับมั่นใจในสูตรพี่ของพี่สาวผมนะครับ
พี่น้อง ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวโค้งสุดท้าย
พี่สาวผมก็สวยคล้ายๆกับเจคือกันสวยอย่างเงี้ยแหละเออ
เบอร์คนสวยเจ้า
นิสัยใจดีนะเออใจดี
<laughs> โอ้ยอย่าเว้าหลายต่อแอดมินสิรอด
บอกถึงว่าพี่สาวที่ส่ง สูตรมาให้แนวทางมาให้นะครับ
<laughs> ค่ะค่ะขอบคุณอาจารย์หลาย ๆ ค่ะโค้งสุดท้ายกับสิมาอีก
ได้เลยครับ
ก่อนหวยออก2 วัน
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเฮาถ้าเอาโค้งสุดท้ายอีกเด็ดๆตอนนี้ก็
เด็ดเด็ดเด็ด
แต่ที่ให้มาเนี่ยให้ซื้อหมดสุดตัวเลยแม่นบ่ค่ะ
ให้ซื้อมัสโตครับ
ค่ะ ให้ซื้อหมดสุดตัวทั้งตัวสองตัวแล้วก็สามตัวให้ซื้อหมดก็บ่หลายเนาะค่ะ
บ่หลายบ่หลายแต่ว่าขอให้มันมาแบบชั่วๆไม่มีปัญหาดอก
แม่นเนาะขอให้เข้าเถอะเนาะสามตัวนี่แล้วก็ถ้ามาเอาอีก2
เข้า ครับ
มื้อโค้งสุดท้ายอีกใส่ตุ่มไปอีกโอ้ย
สุดท้ายแล้วค่อยตุ้มเลยครับ นี่
ค่ะอีหลีค่ะ
มันต้องอย่างสี่ไหมเป็นว่าเออ
มันต้องยังสี่เนาะแม่นว่าโอ้ขอบคุณอาจารย์หมวนหลายๆเนาะมา
มัน จังผ้าพ่อถอนนะมันวะ
จ้ามาซอย
งักวะ
พี่น้องช่วงโควิดเนาะค่ะ
ครับครับครับซอยกันครับผม
ค่ะ
ครับ
ดวงดีดวงดีหลายเติบ ดวงดีอีหลีค่ะมื้อนี้
เออ
มาเจออาจารย์ ค่ะจังใดกับโค้งสุดท้ายเดี๋ยวให้ค่อยเจอกันอีก2 วันเนาะค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะจังใดก็ขอขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับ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 รวยครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ